สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้องเป็นเวลา สี่โมง สี่โมงเนาะ สี่โมงแลง น้องต่ายกำลังสิมานึ่งข้าวพี่น้องขึ้นมาแต่หัวหน้า กะสิมี เอฟ ซี หลายคนเนาะแชทมาถามน้องต่ายว่าเป็นหยังคือบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปประมาณอาทิตย์หนึ่งอู้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ จะได้กะขอโทษขออภัยนำเด้อสำหรับ ผู้ที่ อ่าถ้ารับชมคลิปเนาะ <laughs> เบียกหลายขนาดพี่น้อง อ่า อาทิตย์หนึ่งเนาะน้องต่ายทางหญ้าแถวคันนาพี่น้อง ทางหญ้าบัดนี้บ้านเขาว่าน้ำเนาะซอยอีแม่ มื้ออื่นมื้อฮื้อคือสิได้ดำพี่น้องกลางคืนก็บ่ได้อยู่บ่ได้นอนเพราะว่า ไปเอาน้ำเฮาเฮ็ดนาแซงก็ต้อง เอาน้ำญาติกันเอาน้ำมาสั่นซะพี่น้องเอ้ย มันมันบ่แม่นน้ำฝนเนาะ เป็นน้ำที่เพิ่นปล่อยมาผู้ใดใครท่านก็ผู้นั้นได้ อ่าเฮ็ดนาปังนี่ผิดกันได้พี่น้องผิดกันกับคนข้างเถียงข้างหยังเพราะว่า เขาเฮ็ดนาใกล้กันเนาะน้ำปล่อยมาผู้หนึงไปเปิดแต่ผู้หนึงไปอัดมันก็ เฮ็ดให้มีปัญหาผิดกันหั้นแหละ ก็คือ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ไผก็คือสิมี <laughs> ไผก็คือสิมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเนาะถ้าว่าเฮ็ดนา คนใกล้กันผิดกันเรื่องน้ำเรื่องในเลยพี่น้องย้อนว่าไผก็อยากเฮ็ดนาคือกันเนาะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายได้เด้อตอนนี้น้องต่ายสิ ไปนึ่งข้าวแล้วก็ สิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำเนาะน้ำมันมาเบิดแต่ตอนนี้ ผิดกันกับผิดกันย้อนน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไผก็อยากลำหน้ากะกะยาวเลยน้ำก็มาเลยเนาะ ก่อนไปรับส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายได้เด้อ
เป็ดนะ เป็ดพอ เอฟซีนางตายมากนี่ไพ่ไพ่มากท้ายเอฟซีนางตายมากพอสิคาเป็ดไปกินนี่
ไป
เป็นว่าเป็ด
เจ้าสีร่องไปเฮ็ดหยังนี่พ่อ
ไปเอาน้ำกูเทตะกร้าเลยสิ
โอ้
เอาน้ำกูเทตะกร้า กูเทตะกร้า ว่าน้ำตัวรับประทานมาถึง มันมาถึงตะกร้าพอเลย ไปจูบใจตะกอนจูบน้ำช้า น้ำช้าจูบใจน้ำ
โอ้กะงามขนาดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงมาเบิ่ง มาเบิ่งกะ มาเบิ่งมื้อนี้งามเป็นงาม
กะ
นี่เนาะโอ้กายาวขนาด
กาเขียวสุมอยู่นี่
อืม
มือมือเขาดำนะ
หาแต่ว่าเฮ็ดหน้าแซงนี่พี่น้องน้ำมันบ่ฮอดมันต้องได้จูบน้ำมาใส่มันก็เปลืองค่าน้ำมันอีกเนาะ ปีนี้ได้หลายใครตี <laughs> แท้จูนั่นแม่นเบิดนะ นี่เนาะโอ้น้ำมาเบิดเด้อ ตอนทำอิฐคิดว่าเขาสิบ่เฮ็ดนาบัดมาเฮ็ดนามาไผก็อยากเฮ็ดเนาะเพราะว่านาแซงมัน คุ้มกว่านาปีเด้พี่น้องนาปีเฮ็ดหลายก็บ่ได้หลาย นาแซงนี่ เฮ็ดน้อยเดียว หากก็คือหลายหั้นแหละหากแต่ว่าน้อยเดียว ไล่ได้ข้าวเกือบส่ำนาปีพู้นนะพี่น้องนาปีนี่เฮ็ดเฮ็ดหลาย นาแซงเฮ็ดบ่หลายแต่ว่าใส่ปุ๋ยหลายนาปีนี่ใส่ปุ๋ยบ่หลายไล่เกือบส่ำกันพู้นแหละเนาะ นี่ ตอนนั้นอีพ่อกำลังสิไปจูบน้ำ อย่าไปเบิ่งเนาะ จักจูบน้ำเพิ่นก็ ลังคอนหมอดลังคอนปิดอยู่ คิดว่าปีนี้ น่าสิเฮ็ด บ่ไหวกับแม่สองคนเนาะเพราะว่าพ่อก็เฒ่าแล้วบ่ได้ดำซอยน้องต่ายคิดว่าสิจ้างเอาพี่น้องเอ้ย จ้างจ้างเขามา มาลำนานี่แหละค่ะจักสิมีคนมาบ่มาจ้างกะ วันละแสนปลาย จ้างได้กะคือเว้าหั่นแหละ <laughs> เพราะว่าเราก็เฮ็ดนาขายข้าวคือกันเนาะ น้ำ ในสานี่ก็เบิดนะจูบเอาน้ำไป ใส่กะเบิด ต้นผักกะเหลาเด้นี่พี่น้อง บ่พ่อ เออสงสัยเป็ดเด้อนี่มาเด่น ฮู้กะเขียวงามขนาดด้วย เป็ดไผ่ ตายหมุนเบิด ผู้เป็ดดำๆผู้เป็ดไผ่อะไรมันหนี มาเด่นกะเฮานี่ ฮู้อันซ่อนกะเด้ กะกับคนนี่ก็งามเกือบซ้ำกันนะพี่น้อง <laughs> นี่เนาะ หนามมาไว้นะ ต้องจูบเอามัน เฮาอยากเฮ็ดสูงเฮาต้อง จูบเอาแบบนี้ ถ้าว่าบ่จูบมันน้ำบ่ฮอด เอ้ยอีพ่อจูบ อีพ่อติดจักล่ะ นี่ ติดจักแล้วบัดนี้น้ำมันสิมา ออกวันนี้เลยนี่ ใส่แล้วน้ำให้ออก น้ำบ่ออก เดี๋ยวออกแล้วออกแล้ว โอ้ น้ำหน้าแซงนี่พี่น้อง แน่ข้าวหนึ่งกระจักเหมาะดีนะ ถ้าคุ้มติดจักเป็นประจำนะ
เล็กก้อนนี้มัน เออเอาไปห้อง
ถ้าบ่ยืนคุ้มจักมันก็สิเที่ยวหมอดเด้ออยู่ดอกพี่น้อง
<laughs> จักเก่าแล้วพี่น้อง
อืม
<laughs> จักบวมน้ำเก่าแล้ว
จักปีแล้วพ่อ
ว้ายสามปีแล้วพอสิ
สามปีแล้ว
สามปีแล้วพอได้โป้มน้ำใส่ตะก้ร้าแล้วกะ
โอ
บนสลับประทานมาเทิงแล้วพอก็จูบน้ำใส่
บ่
พอได้เติมกัน
จูบใส่กะ
เออ
น้ำมันเปลืองน้ำมันนั่นแหละ
เออเปลืองกับเปลืองได้คุ้มค่าอยู่เขาก็เป็นราคาแน่จังหน่อย
เป็นราคาแล้วบ่
เออ
ปีนี้ขายเขาหน้าปีใดจักจักล้าน
เออ ว้าย ได้สิบกว่าล้านมาเลย
สิบล้านกีบถ้าเป็นเงินบาทถืออยู่สองหมื่นพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เห็นหน้าเบิดปี
เออผู้เฒ่าบ่มีเวียกเลย
เห็นหน้าเบิดปีได้เงินสองหมื่นแต่ว่าบ่ได้ขายเบิดเนาะแบ่งไว้กินแน่
เออ <laughs> เปิดไปเลาะเบิ่งตะกร้านะ
เออ
ไปถ่ายตะกร้า ไปนะ
กะเออสู้จักตา กะเออสู้จักตา
เราเรียกอย่างไรก็
กะอันนี้มันพอลำแล้วกะอันนี้ มืออื่นมือฮื้อคือสิได้ลำ
มือมือก็ได้ดำแล้วเพราะ
ไปหาคนโดดข่อยสิจ้างเขาลำ คันเขาสิมา โอ้ ไทยใบเลยนี่พี่น้องขาดไว้ขาดไว้บัญญามนะมิตรบา ไทยขาดลำเอาลำเอานะอันนี้ไทยใบเนาะ
ว่าคนนี้เนี่ย คนนี้ให้ไง
นี่ โอ้น้ำมาหลายขนาดเว้ย เต็มห้องเลยพี่น้องตะกี้ ตะกี้น้ำบ่ทันมาเดี๋ยวนี้น้ำมาหลายแล้วนะ ดำหน้าแซงนี่เดือนหนึ่งแล้วอยู่บ่ เดือนหนึ่งนี่ย่านบ่แล้ว ก็ย่านสองเดือนพู้น อีพ่อขึ้นนะ นี่แหละเนาะพี่น้อง ชีวิตกะ บ่มุมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาดอก <laughs> น้องต่ายคิดว่ามันบ่คุ้ม แต่กะ เฮ็ดจั่งใดเราเป็นชาวนาเนาะ ถ้าว่าสิไปหาเฮ็ดงานอยู่ อ่า เมืองไทยไปหาเฮ็ดงานอยู่บ่อนอื่นมันก็ บ่มีคนเบิ่งพ่อเบิ่งแม่หั้นแหละพี่น้องต้อง ถ้าว่าบ่เฮ็ดนาก็สิบ่มีของกินของอยากบ่มีข้าวบ่มีน้ำกิน ต้อง ต้องได้เฮ็ด นาปีหนึ่งสองเทื่อ ปีหนึ่งสองเทื่อก็คือเนาะขายข้าวขายข้าวปีนี้พี่น้องเอ้ยบ่บ่แม่นบ่เว้าดอก ขายข้าวเกือบหกสิบปลายสอบเนาะเพราะว่าไร่ข้าวร้อย ร้อยปลายสอบขายหกสิบสอบเหลือหั้นก็ปะไปกิน แล้วบัดนี้ ได้เงินสิบล้านสิบปลายล้านไล่เอามาซื้อเครื่อง อุปกรณ์เฮ็ดเรือนเนาะ หั้นยังบ่พอเลยพี่น้อง ได้เงินสิบปลายล้านถ้าว่าเป็นเงินไทยก็อยู่ ก็ หมื่นปลายบ่ฮอดสองหมื่นซ้ำเพราะว่า หมื่นหนึ่งมันก็ถือหกล้านปลายเป็นเงินกีบเนาะหกล้าน หกล้านปลาย นี่ก็ยังสิมา อ่า น้ำมันพี่น้องค่าน้ำมัน จูบน้ำอีก โอ้มือดำไป จูบน้ำก็ใส่น้ำมัน หว่านกล้าก็ใส่ปุ๋ยเนาะแล้วก็แรงงานอีกโอ้ย มันบ่มีอิหยัง คุ้มเลย แต่ก็เฮ็ดหั้นแหละ คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อน้องต่ายก็มานั่งเผาเป็ดจั่งซี้แหละคันบ่เผาก็เป็ดเทิงเป็ดเทิงงัวเนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดรั้วบ่ทันแล้วพี่น้อง อ้อมรั้วบ่ทันแล้ว
ไม่รู้อะไรใครมองว่าเห็น
อืม
บ้านนาสวรรค์ทางเป็น บ้านนาและสวรรค์ทางเป็น โอ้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  โอ้ยนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านให้บ้านหน้า
อืม
พอเมื่อย
คันคันบ่เฮ็ดหน้านี่ได้บ่พ่อ
ฮะ
คันบ่เฮ็ดหน้านี่สิ
ว่าบ่เฮ็ดนาสิกินหยังลูก
กินข้าว
พอดีแล้วกัดก้อนดินกิน <laughs> ใครแต่ว่ามีหน้าเฮ็ดแหนะ
บ่ ปลดหมวกเอาเลยตีนบ่เห็นหู โอ้ จะย้อมผมบ่นี่
ไผสิยอมผม
มันคือสีขาว
ธรรมชาติมันแล้วโอ้ยเฒ่าแล้ว
จักปีพ่อ
อายุเจ็ดสิบเลยเด้
โอ้เจ็ดสิบปีแล้วเนาะปานนั้น
เจ็ดสิบปีแล้ว
ปานนั้นยังแบกโจกเลาะตามคันนาอยู่เด้อพี่น้อง
เจ็ดสิบปีแล้ว เอาบ่แบกให้จะได้อาชีพ
อืม
เฮ็ดจนตายไปแล้วลูกเอ้ย
บ่
เพื่อความอยู่รอดของพ่อ
อืม
ตายจังเศร้าบ่ตายบ่เศร้า
อยากได้บ่
เฮ็ดจังไดมันอยากได้อยากกินนี่แหละ
อืม
มันยังกินได้เลยพอยังกินได้เฮ็ด
อืม
กินบ่ได้ก็เศร้าแล้ว
จะสิได้แห้งอยู่บ่แต่
คันบ่ตายขอรอบ่มีพ่อบ่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> จะสิได้สิได้เฮือสิได้แห้งอยู่บ่แต่ข้าวเป็นบ่าวแต่ข้าวเด่นข้าวกินพอ
โอ้ก็สิได้แหน่
ถ้าว่า
บ่สิได้แล้วพอเกิดเฮิงเลยบ่สิได้
บ่เกิดถึงแล้วบ่
พอเกิดเฮิงเลย
โอ้เนาะ
เกิดเฮิงแล้ว
เจ็ดสิบปีแล้วเด้อ
พอหรือคนสองสมัยแหละ แต่เข้าสงครามพุ่นเด้พอ
เออ
อายุหาก็ได้แต่เข้าสงคราม แต่เข้านั่นพุ่นแหละสงครามโลกที่สองพุ่นแหละ
อืม
พ่อก็อายุก็ได้แปดขวบพุ่นเด้
แปดขวบ
อืมแปดขวบเก้าขวบพอ
บ่
แต่เข้าสงครามแต่เข้านั่นเด้ แต่เข้าอพยพหลบภัยแต่เข้า
เลยข่าวว่าเป็นทหารเก่าบ่
ปบปบยนต์ปบยาน แต่เข้าปบยนต์แต่เข้าก่อน
บ่ เลยข่าวว่าเป็นทหารเก่าบ่เจ้า
มียนต์ถิ่มยนต์หยัง พอบ่ได้เป็นแล้วพอยังน้อยเด้ปบเซึก
บ่
จะว่าระดับความรู้พ่อก็บ่สูง พอบ่ได้เรียนไปอยู่แต่น้ำดงน้ำป่า
เอา อืม
อยู่น้ำดงน้ำป่าน้ำพุน้ำพาและลี่ย่นเด้
ตะกี้ตะกี้อีพ่อบ่มีหน้าเฮ็ดได้พี่น้องอึดข้าวกินหยังพอแทนเขา
พอเป็นอพยพแต่เข้าก่อน บ้านพอ กินมะเขือ
กินมะเขือกับหยัง
มะเขือตั้งเขา
สิ
มะเขือแกงหน่อไม้
อืม
<laughs> ผักบงแน่
ปานนั้นยัง
เออผักบงป่าเด้
หลอดเซยเนาะ
เออมันเขาก็ได้กินอยู่แต่ว่าเขามันน้อยเด้แต่เขาน่ะ
เออ
เขาน้อยประชาสงเคราะห์เด้เพิ่น เบิกเข้าใจเขาตะกี้แต่เข้าก่อนประชาสงเคราะห์เด้
อืม
ประชาสงเคราะห์เพิ่นเลี้ยงเขา
บ่
อืม เขาบ่พอกินมีเด้
อืม
มีมีแต่เข้าน่ะมีมันสิคือมีเดี๋ยวนี้เด้มีเป็นถุง
บ่
มีเป็นกระสอบแต่เข้านั่น
โอ้เนาะ
เอามาแล้วก็เศร้าใจหวดหนึ่งกิน
บ่
ปั้นได้มีอ่ะนะ หากเป็นเส้นเป็นเส้นคือเส้นมีนี่แหละ
โอ้ ข้อยเกิดทันบ่พอ
เฮ็ดกระปุ่นว่าสิเกิดทันอยู่ไสเจ้าเกิดวงยานี่แต่ข้าวพอยังน้อย มันห้าหกสิบปีเลย
<laughs> นี่แหละเนาะพี่น้อง นี่แหละชีวิตอีพ่อตะกี้อึดข้าวอึดน้ำก่อนสิว่ามาเดี๋ยวนี้
อืม อ่า
อีพ่อก็ เราได้ซื้อหน้าได้พี่น้องเราหาเงินได้เราซื้อหน้าใบซองทงเพื่อให้ลูกให้เต้าเฮ็ดหน้าเนาะจะว่าเฮ็ดหน้าคู่ปีนี่บ่ไหวได้ได
<laughs> ขอฝากเด้อฝากช่องเบาเอิกเนาะ
อืม
เบาเอิกเพราะว่าลูกชายของพ่อ
บ่าวเอิกลาวใต้
เออเบาเอิกเล่าใต้ จะมา
เพิ่นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับแบบ
ขอฝากเอฟ ซี อัน เอ่อเกี่ยวกับหยังละ
อันนั้นเกี่ยวกับ
อืม
อ่าข่าวสารนี่นะพี่น้องเอ้ย
เออเออข่าวสารเกี่ยวกับข่าวสาร พ่อบ่มีข่าวหรอกพ่อมีแต่นิทานพ่ออยากเว้านิทานอยู่ให้ เอฟ ซี ฟัง
โอ้ยนิทานอิหยัง
นิทานบ่
เออถ้าเว้าคลิปใหม่คลิปนี้มันยาวแล้ว
เออ เออเออคลิปนี้มันยาวหลายนิทานเท่ารักเท่าแหลม
พี่แต่ว่า โอ้ยบอกนี่
แล้วก็เท่าซื่อเท่าคด นะพออยากเว้า
จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องต่ายกับพ่อเด้อพี่น้อง
พออยากเว้านิทานให้ฟังถ้าว่า เอฟ ซี ผู้ใดอยากฟังแล้วก็คอมเมนต์มาเด้อพอสิเว้านิทานให้ฟัง
จึงได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องต่ายกับพ่อเด้อเพราะว่าบ่มี
ข่าวซื่อกับเท่าคด
โอ้ยบอกว่าซั่น บ่มีทีมงานเนาะได้สะถ่ายแล้วก็พ่อกับแม่นี่แหละพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย